สวัสดีครับ มาพ้อผมอีกแล้วเด้อ มื้อนี้เด้อ เซียนอู๋งัวงามควายงามคือเก่าเลยครับ นี่ วันนี้พามาพบกับอันสาวน้อยครับ นำเข้ามาใหม่เด้อ อันนี้นะ งัวคนในบ้านนี่ละ โอ้ย งามอยู่เด้อล่ะเนาะ นี่ครับ เพิ่นเป็นอันแผลลัมปีสกินได้ในโตเพิ่นนะ แต่ว่าเซาแล้วละ เป็นตาน้อย แผลหยังดีเบิดแล้ว เหลือแต่กระตูดเดียวนี่นั่นนะ แต่ว่าบ่มีเลือดบ่มีหยัง คือเป็นมันแผลนั้นมันอยู่แค่นั้น แต่ในทั่วโตนี่ดีไปแล้ว เครื่องโบดเด้อ สูงประมาณบ่ สูงมันเมตร 30 บวกไป จัก 30 เท่าไหร่ละ สูง โอ้ สูงอยู่เด้ 30 บวกละไป เดี๋ยวสิวัดให้คักๆ อีกเทื่อนึงเด้อ นี่ เงาหางหลังกะใหญ่ครับ เพิ่นเป็นลูกสาวอันนี้เด้อ อันนี้กาเลเด้อ KF68 ครับนี่ กระดูกใหญ่ดีอยู่ได้ กับบ่ใหญ่แฮงก็ถือว่าใหญ่อยู่ ราคามันก็ 24,000 บาทครับ ถ้วนเด้ ถ้วนเด้อ อันนี้บ่รวมส่งเด้อ ราคานี้ครับ ราคาเบาเด้ ข่อยว่าเด้ อายุก็ 10 เดือนปลายๆ ครับ เกือบ 11 เดือนนี่ละ นี่ กินหญ้าก็ดีเด้อ อันนี้เด้อ อีนางนี่ หนาเด้ กระดูกดี หน้าเต็มครับนี่ หน้าเต็ม หน้าเต็มแล้วก็ นี่ก็ท้ายก็เต็มดีครับ หลังก็ตรงเด้ มีหนอกอีกต่างหากเด้ นี่ ปากใหญ่ ก้านหูใหญ่ครับ นี่เขาไปนิดนึง เขากำลังออก แม่เพิ่นเขางามเด้อ น้ำล่างก็ดีครับ เสื้อผ้าสะบือยังก็ดีอยู่ สีก็ดี แต่โทรศัพท์บ่อยากดีปานใดเด้อ อันนี้ ตัวจริงมันสีแดงกว่าในรูปอยู่เด้อ ครับ พออีกจังไหนก็ได้ อ้าว นี่มึงคักๆ ใกล้โพด คันไผสนใจก็ติดต่อมาครับ เบอร์โทรผมจะ 061 526 5622 เซียนอู๋ครับ ราคา 24,000 บาทครับ นี่ครับ อีนางแดงน้อยอันนี้นะ นี่ครับ นี่มุกดาเด้อ น้องมุกดา นี่ คันไผสนใจก็ติดต่อมาโลดครับ พิกัดก็อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ นี่ กินหญ้าดีได้ เพิ่งแทงเข้าเมื่อวานนี้เด้อ อันนี้นะ แทงเข้าเพิ่นใหม่ ผมนี่แหละแทงเองครับ แทงง่ายง่ายเลย เชื่องดี บ่มีตำหนิหยังครับ กระดูกข้างบริสุทธิ์ หางบ่ได้ดอก ขาบ่ทกบ่ถอน บ่เป็นหยัง ตำหนินะ เป็นแต่ว่าอันลัมปีสกินนะครับ นี่ลัมปีสกิน แค่นี้ละ แต่เซาแล้วละ ยังแผล ยังแผล ยังเป็นแผล ยังคือยังมันเป็นห้อย ห้อย ห้อยที่เคยเป็นแผล แต่ก็หนาดีครับนี่ หนา ในงัวบ่ได้กินหัวอาหารได้นี่ ผมอยู่นำเพิ่นนะ ผมมาฝึกกินใหม่นี่ คันกินแฮงสิอ้วนกว่านี้อยู่ผมว่า เงาหางเพิ่น เครื่องโบดเด้อนี่ เงาหางใหญ่เด้ สูงดีอยู่ เอาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ย่างดูอีกละ นะเพิ่นเบิ่งดู นี่ครับ เบิ่งผมจับให้เชื่องอยู่ แต่ก็บ่เชื่องแฮงปานใด แต่ก็โอเค จับได้ลูบได้ นี่ นี่ แต่กัน นี่ ไป ย่างดู ไป ไป นี่ครับนี่ โอ้ ย่างงามเลย ย่างงามอยู่เด้ เป็นตาแพงครับ เป็นตาแพง น่าฮัก นี่ สูงก็เมตร 30 บวกไปเลยครับ สูงนะ โทรมาเลยครับ ใครสนใจนะ โทรมาสอบถามได้ก่อน บ่เอา บ่นั่น บ่ว่ากันดอก โทรมาสอบถามเบิ่ง 0615265622 ครับ เซียนอู๋คือเก่านั่นล่ะ บ้านอุ่มเม่าเด้อ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมเด้อครับ ใครสนใจก็ทักถามมาเบิ่ง 24,000 บาทครับตัวนี้นะ ฝนตกแล้วครับ พอแค่นี้นะ อันตรายครับ โนรูเขาแล้ว โนรูเขาแล้ว แค่นี้เด้อ